สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆช่องมะลิลาสตอรี่ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกสดชื่นแจ่มใสมากเลยนะคะ เพราะว่าต้นว่านนกคุ้มของมาลีนะคะ ก็ได้ออกดอกแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ และลักษณะเด่นของดอกว่านนกคุ้มนะคะ ดอกของว่านนกคุ้มนะคะ ก็จะแทงออกตรงกลางของหัวที่กลางซอกใบ และออกเป็นดอกเดี่ยวนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ดอกต่อต้น แต่ส่วนมากนะคะก็จะพบเพียงหนึ่งดอกต่อต้นเท่านั้น ซึ่งตัวดอกประกอบไปด้วยก้านดอกนะคะ ยาวประมาณ สิบห้า เซน ถัดมานะคะก็จะเป็นกลีบดอกจำนวนสี่กลีบ กลีบจะมีสีขาวอมม่วง และอาจมีแถบสีขาวประในบางกลีบด้วยนะคะ โคนของกลีบนะคะจะเชื่อมติดกัน ส่วนตรงกลางของดอกนะคะ ก็จะมีจุดกลมสีน้ำตาลแดงขนาดเล็กที่เป็นส่วนของเกสรนั่นเองค่ะ และเพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะคะ วันนี้มะลิก็มีคาถาสำหรับต้นว่านนกคุ้มมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เมื่อเราได้ว่านนกคุ้มมาปลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะรดน้ำนะคะ เราก็เสกคาถานะโมพุทธายะนะคะ ท่องสามจบ หรือว่าจะท่องเป็นพระคาถาสัพเพเตโรคา หรือจะท่องเป็นสัพเพเตอัตตรายาท่องสามจบเช่นเดียวกันค่ะ แล้วจึงค่อยเอาน้ำเสกนะคะรดลงไป ว่านก็จะมีความขลังยิ่งขึ้นค่ะ และข้อมูลนี้นะคะก็ได้มาจากหนังสือว่านอภิมหาโชคลาภนั่นเองค่ะ และว่านนกคุ้มนี่นะคะ ก็จัดได้เลยว่าเป็นว่านที่คุ้มภัยนะคะ ที่นิยมปลูกทั้งในด้านเป็นไม้มงคล และไว้สำหรับปกป้องคุ้มภัยอันตรายให้แก่ผู้ปลูกนะคะ และผู้คนส่วนมากนะคะ ก็จะนิยมปลูกไว้ เนื่องจากใบของเขานะคะ จะมีลักษณะเด่นเป็นใบของรูปพัดนะคะ มีลายด่างสีเขียว สีขาว และสีดำคล้ายกับลายของปีกนกคุ้มนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ ต้นและดอกของว่านนกคุ้มทั้งสวยและมีความหมายที่ดีมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมหามาปลูกกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ มาลีก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ